เกิดอะไรขึ้นครับ น้องอะอายสกุณาพรเสียงวิหกโพสต์เศร้า ถูกแบน
โอ้
ล่าสุดพี่อุ๋งอิงโทรหาให้กำลังใจแล้วนะครับผมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะมาพูดถึงเรื่องนี้มาพูดถึงน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกนะครับที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังอีกหนึ่งคนในวงการหมอลำตอนนี้นะครับที่เป็นลูกสาวของพ่อนกใช่ไหมหลังจากที่น้องได้เข้าวงการมามาอยู่ในหมอลำเสียงวิหกน้องก็มีกระแสเพิ่มขึ้นทำให้วงเสียงวิหกมีกระแสเพิ่มมากขึ้นอีก
ค่ะ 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 ค่ะ
จริงด้วยความน่ารักของน้องด้วยความสามารถและด้วยมนต์เสน่ห์ของน้องเองนะครับผมที่
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าปัจจัยหลายๆอย่างที่มันมาอยู่ในตัวน้องเนี่ยแล้วทำให้น้องมีเสน่ห์
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้น้องน่าติดตามน่าค้นหามากขึ้นว่าน้องคนนี้เนี่ยที่เข้ามาอยู่กับเสียงวิหกที่มาเป็นลูกพ่อนกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะคือใคร
คือใคร
ทำให้แฟนคลับแฟนเพลงก็ต่างเข้าไปส่องแล้วว่าน้องอาอายเนี่ยคือใครพอได้เข้าไปส่องแล้วเห็นความสามารถของน้องแล้วทุกคนก็ต่างหลงรักน้องแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องคนนี้แหละคือสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนของวงการหมอลำครับ
ค่ะ ค่ะ
และล่าสุดเนาะสองเมื่อวานนี้เราก็ได้เห็นทางบอสนุเสียงวิหกก็ได้โพสต์วิดีโอนะครับว่าน้องอุ๋งอิงซึ่งเป็นไอดอลของน้องอาอายได้คอมาหาน้องอาอายก็ได้พูดคุยให้กำลังใจกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
อืม
ก็พี่อุ๋งอิงก็น่ารักนะ
น่ารัก
บ่าวโจ้น่ารัก ตั้งแต่น้องอาอายที่ได้นำเพลงของพี่อุ๋งอิง
ครับ
นะคะ ไปร้องนั่นก็คือเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเนาะ
อืม ครับผม
ก็พี่อุ๋งอิงก็ได้แชร์ออกมา ทำให้แฟนคลับ
อืม
เอฟ ซี ของพี่อุ๋งอิงเนี่ยไปติดตามน้องอาอายกันเยอะมากๆ
ครับ
เราดูได้จากคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์บอกว่า เอฟ ซี อีล่าอุ๋งอิงมาติดตามน้องอาอายนะ
อือหือ
ก็คือเยอะมากจริงๆต้องบอก
แล้ว เอฟซีของน้องอุ๋งอิงน่ารักนะ
ใช่น่ารักน่ารัก
น่ารักมากตั้งแต่วันที่อุ๋งอิงแชร์โพสต์ของอาอายออกมา
อ่ะ ค่ะ
แฟนคลับของอุ๋งอิงก็ไปติดตามอาอายเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เนาะอันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นความเอ็นดูของอุ๋งอิงแหละที่เอ็นดูน้องอาอายมากๆแล้วก็ได้แบบผลักดันสนับสนุนช่วยส่งเสริมอาอายจนทำให้อาอายตอนนี้ก็เป็นกระแสโด่งดังอีกหนึ่งคนของวงการเลยแล้วล่าสุดได้ออกเพลงเป็นของตัวเองใช่ไหมเป็นเพลงแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ก็คือเพลง
หลานยางามบอค่ะ
อืมนี่ก็ทะลุล้านไปแล้วหลายเป็นเนาะ
ทะลุล้าน แล้วก็เป็นเพลงที่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวตนของน้องอาอาย เป็นเรื่องราวของน้องอาอายที่
ครับ
ได้ถ่ายทอดลงในบทเพลง นั่นก็คือเพลงหลานยางามบอ นั่นก็เป็นเนื้อเพลงที่เกี่ยวกับน้องล้วนๆเลย
อื
เนี่ยขึ้นต้นบอกว่าหลานยางามบอชุดพอเพิ่นเอาให้ใส่
ม
แล้วก็ชุดที่เป็นชุดที่บอสนกพงศกร
อืม ครับ
ได้นำให้น้องใส่นะคะ ในครั้งแรกที่น้องเข้ามา
อือฮึ
ในไลฟ์สดของเสียงวิหกเนาะ
ครับ
แล้วสำหรับน้องอาอายแล้วทำไมถึงเป็นที่รักของแฟนคลับ เอฟซีก็เพราะว่าหนึ่งแหละน้ำเสียง
อืม
น้ำเสียงของน้องอายก็คือมีพลังเสียงแล้วก็ร้องเพลงได้หลากหลาย
ครับผม
จำเนื้อเพลงได้คือดีมากๆหลายๆเพลงแล้วก็ด้วยน้องอายมีความฉลาดความไหวพริบ
อืม
ไม่ว่าจะเจอกับสถานการณ์ใดๆอย่างเช่นเปลี่ยนสคริปต์โดยที่น้องอายเนี่ยไม่ได้ทราบ
อือฮึ ครับ
และน้องก็ขึ้นผิดเพลง
อืม
แต่น้องอายก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้านั่นก็คือบอกว่าอาจารย์นักดนตรีคะขอขึ้นใหม่
อืม
ขอขึ้นใหม่ที่เป็นสคริปต์ของอาจารย์นักดนตรีนั่นแหละแต่น้องก็คือขึ้นเพลงตามอาจารย์นักดนตรี
ครับ
เพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นคือทางด้านคุณนุนะคะหรือว่าบอสนุเสียงวิหกได้เปลี่ยนสคริปต์โดยที่น้องอาอายเนี่ยยังไม่ได้ทราบ
ครับผม
ด้วยการงานแหละหนึ่งแล้วก็ด้วยการที่เวลาหมอลำจะไปแสดงแต่ละที่เนาะก็อาจจะเดินทางด้วยพาหนะที่ส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ดีลกันล่วงหน้าแต่น้องอายก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดี
ครับผม
ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะชื่นชอบเป็นอย่างมากสำหรับน้องอาอายแล้วก็ไม่ว่าจะได้รับบทบาทอะไรตั้งแต่เราได้เห็นผ่านไลฟ์สดนะคะอุ่นเครื่องของเสียงวิหกหรือว่าไลฟ์สดของนกลูกชาวนานะคะก็ได้เห็นถึงความสามารถของน้องไม่ว่าจะเป็นทางด้านละครซิทคอมหรือบทโศกบทเศร้าน้องอายสามารถแสดงได้หมดทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะหลงรักเด็กน้อยวัยสิบเอ็ดปีอย่างน้องอายเป็นอย่างมากค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยที่มากด้วยความสามารถและก็มาพร้อมกับพรสวรรค์ของเธอ
ค่ะ
เนาะแล้วก็เก่งจริงๆเก่งที่น้องเหมือนสาวสีบอกว่าน้องจำเนื้อร้องได้
ค่ะ ค่ะ
อืมเด็กอายุแค่นี้
จำจังหวะด้วยนะดนตรีด้วยนะ
ใช่มัน การร้องเพลงมันไม่ใช่แค่จำแค่เนื้อให้ได้แค่จังหวะเอยขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำคือทำยังไงล่ะจะให้มันตรงกับที่เขาร้องมาอย่างเงี้ยใช่ไหมสาวสีอ่ะจนล่าสุดนะครับผมน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับก็ได้คอหาน้องอายอายก็ดีใจยิ้มแก้มปริเลยเนาะผมจะพาไปชมเป็นวิดีโอนะครับที่บอสนุหมอลำเสียงวิหกได้โพสต์ผ่าน
ใช่ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะครับ
ค่ะ
อ่า
แม่หน่อยข้อหากัน หันมานี่ น้าเอ๋
แต่น้องอายดูเขินนะดูเขินพี่อุ๋งอิงนะคะ
นะนี่นะ
แม่หน่อยข้อหากัน
อืม
หันมานี่ น้าเอ๋
จะเอ๋
สวัสดีค่ะลูก คิดฮอดได้ยีหลาคำแพง ก็บอกกับยาย
คือว่าบอกเขาเอื้อยว่าสั่น
คิดฮอดลูก
ดีใจ
ลูกสาว
อาอายดีใจเขิน
ไงบ่าวโจดีใจไงเขิน
แม่สวัสดีครับ
ก็คงจับโทรศัพท์แล้วก็ยิ้มนั่นแหละบ่าวโจเพราะว่าได้ด้วยความที่แบบปลื้มใจอะเนาะไอดอลโทรมาหา
อืม อืม ไอดอลโทรมาหาเนาะเป็นแล้วเราก็พูเป็นเราก็ปลื้มใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
พูดไม่ออกเนาะ
ใช่ค่ะแต่จะบอกว่าน้องอุ๋งอิงนะคะไม่ได้โทรหาน้องแค่ครั้งเดียวนะ
อือหือ
โทรก่อนหน้านี้ก็มีน่ารักจริงๆเลย
อื ม น้องอุ๋งอิ๋งก็โทรมาให้กำลังใจน้องอาอายเนาะน่ารักมากๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเป็นเขาเรียกว่าเป็นพี่น้องร่วมวงการใช่ไหมแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่
ใช่ค่ะ
generation ใหม่เหมือนกันแล้วอุ๋งอิ๋งก็เข้ามาก่อนแล้วตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วอ่าแล้วอุ๋งอิ๋งก็ยังช่วยผลักดันช่วยสนับสนุนส่งเสริมน้องอาอายเสียงวิหกนะครับให้ประสบความสำเร็จเหมือนพี่ด้วยนะอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ พี่อุ๋งอิ๋งก็คือ
เหมือนตอนนี้อุ๋งอิ๋งกำลังแต่งหน้าอยู่ไหมเอากำลังแต่งหน้าอยู่เนาะนี่ไงกำลังเขียนคิ้วอยู่เลยก็โทรมาหาน้องสาว
น่า ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ คือเอาจริงๆพี่อุ๋งอิ๋งก็งานเยอะนะแทบจะไม่มีเวลาว่างหรือเวลาพักเลยแต่ว่าก็ยังมาโทรมาหาน้องด้วยความที่เอ็นดูน้องเนาะ
ครับ อ่า ครับผม
ก็เป็นอะไรที่พอเราแฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งน้องอิงเอยแล้วก็น้องอาอายเอยพอได้เห็นปั๊บก็เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจเมื่อทั้งสองคนนะคะได้วิดีโอคอลหากันเป็นโมเมนต์น่ารักถึงแม้ว่าน้องอาอายจะแอบเขินพี่อุ๋งอิงอยู่นิดหน่อย
อืม ครับผม อ่า ครับ
โดยที่แบบมีแต่ยิ้มก็ไม่กล้าพูดอะไรเนาะก็ทำให้เราเนี่ยอย่างอย่างเราเห็นเนี่ยเราก็คือปลื้มใจ
ครับ ครับผมก็
ปลื้มใจแทน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องอาอายเนาะการที่อุ๋งอิงโทรมาแบบนี้แล้วน้องอุ๋งอิงก็คือเป็นไอดอลของน้องอาอายสกุณาพรด้วยพอน้องอุ๋งอิงโทรมาหาก็ไม่ได้พูดอะไรกันมากมายหรอกอุ๋งอิงก็แต่งหน้าอยู่ด้วยอาอายก็เขินอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้อาอายเพราะว่าตอนนี้น้องอาอายเจอปัญหาอยู่หนึ่งเรื่องนะครับเพราะเห็นน้องโพสต์อยู่
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ
อาอายสกุณาพรช่องจริงนะครับเป็นช่องต่อต่อใหม่ของน้องนะครับ
เปิดใหม่ค่ะ
อาเปิดใหม่อาอายโพสต์บอกว่าอาอายสกุณาพรเองค่ะช่องเก่าโดนแบนฝากติดตามช่องใหม่ด้วยนะคะเนี่ยแหละน้องโดนแบนช่องน้องโดนแบนก็ก็ยังมีอีกโพสต์หนึ่งก็บอกว่านี่ครับบอกว่าอันนี้เป็นโพสต์เลยอันนี้เป็นเหมือนเหมือนหน้าเหมือนหน้าช่องเลยนะครับอ่าอ่าอ่าแต่อันนี้คือเป็นโพสต์ที่เป็นเป็นวิดีโอนะครับก็บอกว่าเหมือนเป็นรูปยกมือไหว้ด้วยเนาะก็บอกว่าคือเป็นแนวนี่เนาะจังแมนมีแต่แนวไฮลาอืมบัญชีถูกแบนวัสันครับนี่เป็นโพสต์นี้นะครับอืมแล้วน้องก็ได้เปิดช่องใหม่เนาะฝากเข้าไปติดตามด้วยนะครับคืออ๋อนี่คือช่องเก่าที่มีผู้ติดตาม
อื มอ๋อ ค่ะ โพสต์ในต่อต่อเนาะ ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ พี่ ค่ะ
หกหมื่นแปดพัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่องเก่าคือช่องนี้นะครับมีผู้ติดตาม หกหมื่นแปดพัน นะครับแต่ทีนี้ตอนนี้โดนแบนน้องก็เลยเปิดช่องใหม่ตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด คนนะครับชื่อว่าชื่อช่องนะครับว่าอาอายสกุณาพรวงเล็บช่องจริงนะครับอ่านี่เป็นช่องต่อต่อใหม่ของน้องนะครับฝากเข้าไปติดตามให้กำลังใจแล้วก็เขาเรียกว่า
อืมค่ะ ค่ะ support น้องค่ะ
support น้องด้วยเนาะเพราะว่าเราเห็นถึงความน่ารักของน้องอืมแล้วก็เห็นถึงความสามารถด้วยแล้วก็น้องก็ตั้งใจทำแบบตั้งใจทำมา
ค่ะ
อยากจะมาอยู่ตรงเนี้ยมากๆเลยเราเห็นแล้วเราก็เอออยากจะช่วยกันผลักดันส่งเสริมสนับสนุนน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกให้ไปถึงฝันที่น้องฝันไว้นะครับก็คือการเป็นศิลปินหมอลำเต็มตัวอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่แน่อนาคตข้างหน้าเราก็จะเห็นน้องอาอายนี่แหละจะเป็นหนึ่งคนที่ก้าวขึ้นมาเป็นนางเอกหมอลำอย่างแบบว่าสง่าผ่าเผยอย่างภาคภูมิใจแน่นอนเพราะว่าด้วยความสวยของน้องด้วยความน่ารักด้วยความสามารถของน้องแล้วน้องเป็นได้แน่นอนถ้าน้องฝึกฝนพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้อายุยังน้อยอยู่ยังมีเวลาฝึกฝนอีกเยอะนะครับก็ฝากแฟนคลับแฟนเพลงนะครับของทั้งหมอลำเสียงวิหกนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพลงของทั้งน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเนาะแล้วก็แฟนคลับหมอลำทุกๆทุกๆวงเลยก็ช่วยกันสนับสนุนเด็กน้อยทั้งสองคนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกนะครับช่วยกันผลักดันส่งเสริมเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ให้เขาเรียกว่าสานฝันแล้วก็ต่อยอดหมอลำให้หมอลำอยู่คู่กับเมืองไทยไปตราบนานเท่านานให้หมอลำรุ่งเรืองแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ขอให้หมอลำรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกพื้นที่มีแต่หมอลำอ่า
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ได้นำข่าวสารของน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหกน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังกันนะครับส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับวันนี้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ